พี่ไม่ต้องไปจับมันเดี๋ยวมันจัดการเองโออเคดียแค่ถือไปเฉยยกมืงเออี้เสร็แล้วอมีอุ้าไเดอีราจะมาปะกาสิกรกฎีครบอดิัระกาศอะไรอกสักยง Don't wanna sleep in, cause I got something to prove I gotta take what I hate and finally make a move I think of you and all the sh** you don't do Well I'ma make hella sure that I don't become you Ha! Have no regrets, yeah I'm of my chest I'll never forget what it's like to be in debt babe stabbed in the back bed I'll show you what happens Pass me the mic and I'll show you with action I feel this pain you already know turn that to games let my money show i've got these things that i can't let go watch me turn this life into something that you can never own i feel this pain you already human being. Covered them with tattoos so you can't see. Knew it from the start you had problems with me and the things I could be I just wish I had seen. I feel this pain you already know. Turn that to gains let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain you already know. Turn that to gains and my money show I Yo, yo, I'm like an addict, dude, I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah I ain't a quitter Toss me the ball, I'm a really big hitter Big picture, I'm a straight killer Rising the song to the highest bidder Got juice, got gas, I'ma move fast New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last year. it's a new me, never gonna look back Never gonna look back Cause damn, I was built to last You move slow and I move fast And that's facts I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, Cause that's what it takes. da todos no total OK são ri a smari a sam China, Korea, Rusia, Arab, Iran, Pakistan, Hong ธรมารุิสราเดาราบ,บาบองคิกจวัาจิงจ้าแต่เ,เก่จำทังกาจัผ่านไปการแสดงการไปน,นาที่ของรับมาเป็นน้องใหม่สารานาคาน้องใหม่สรามาเดียวลาพาน้องใหม่พราาลนะ,ะาะจะกคอนโดนน้องใหม่ที่สุดเป็นอดเราจะไดช่จไดีกันยอรับ้า ดาวัยพีสุดตาดาวัยีโอเคขึ้นมาราชินรับกลับน้องใหม่าาหลังราทางน้องใหม่สรงกระไชจับทางน้องใหม่วนแข้ที่ไปับปรับการรา้น้องใหม่กันเล่น้อนให้นอนก็ที่ก็ทางกันก่อน

ลมิเตอร์ชาวรยไฟก็กไา,ายจูดอาไรจากรกับนักไารจักร,รจะไล่ไล่กับจุดที่จะรับจะเปช็ชมได้ดูกันปากของ,งที่สึอเขราะาครับสุดสุดวางระวุธที่ไปที่ปากของจดเี่จากาั้นกสุดเินปอระวกันเล็กน้อยโดยการาร,รับมันดีใจ การบนเสร็จกับเรียบร้อ,รอยเราเข้าบอกตา่าวถจะไปมองที่ปากจะเปที่ตไครใบของระไรเชื่อท,<ป>ทำไมแต่ะจ,ะจะรับเออาาระ่ราไไนแต่ราจะทำไมไม่กับจะเกี่ยา,าปากนิ่งไปนอนเมาที่กาจะมาตึเ ไม่เป็นไรฮาวมดโตวันหมดต้องเข้าไปด้านหน้าอาปากไม่โดนมดโดนเตือนที่ตะไยร้องใครกัดจ่อยของเจ้าใจอาปากคือกว้างๆรับสุดๆออกมาก็ไปวางอาวุธชู้มือมือปลาปลายืดรุกทัดชิ้นก็กลายเมารระโตเกโมทราบันเก็บบั๊ก เรีหจีน้าสัตเซียอีรานอีสานสวันตกตวนออกพม่าทต่างๆรับ้างตะวัวตมีปี่ปากของจราเก้ตากา้คันเล็กน้อยงานวุ่ชึดกว่าเด็อตอนก่อนตากที่สุด ตักเรียบร้อยแลเข้าปอกตันตาเองตาไปตาไปกันที่สักไรไปก็ไรเชื่อตัดก็เรยโบกมือบายบายกระตุยอยู่เพกเกอ ตัดกระเโจผ่านไปแล้วการตะแดงจะไปรับเป็นอาที่ของนำเวทีวิจาราเจ้าเข้าด้านหลังลากนังตาราจะรัมาจากคางอยากพรนุตาราซึ่งสุดเพน่อวารับจะไม่จะด้ดูเป็นตัวเ่าไป

สาดน้ำกันไปลอย้อยนกระด้างหน้าตไปทีเดียวจาจะเจสันตึกตึกโอเค ใจกับตัวื่นาปทุกข์กาปรับอาปาขึนให้สุดสุดวางเากรพันธิป่ากุงเกเรเียงลอยห่างไปนี้ที่พี่ศรีศักดิ์พันิปาพุทธเกเรเียนร้องตรนเใจไปใต้ใต้ดินใต้ดอยเขาศรีศักดิยอก็ไปไปหัวไปไปุลั่ว

Oh, ya, yeah. waktu is amat ramai. Tak baper

มานะคะ Robi sobie zdjęcie z krokodylem. Ticket, ticket. o ticket. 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 o ma กันสั่นไม้เนี้ยพี่ไม่ต้องไปจับมันเดี๋ยวมันจัดการเองเออถือไปดีเี้ยเออถือไปถือยกข้นเออนี่เสรใช่ันกุูมีวงชา